หนึ่ง ก็คือการลดอิทธิพลต่างชาติในสวนหลังบ้านของตัวเอง โดยเฉพาะจีนและรัสเซียในการที่มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลเวเนซุเอลา ก็คือการที่เอามหาอำนาจอื่นออก และเอาสหรัฐอเมริกาเข้ามาโปะแทน มันก็เป็นลักษณะนี้ อย่างที่สองก็คือน้ำมัน การที่อเมริกาโดยเฉพาะทรัมป์นั้นนะเป็นพวกที่ต่อต้านเรื่องพลังงานทดแทนมาโดยตลอดและเน้นเรื่องของพลังงานที่มันเป็นดั้งเดิมอย่างเช่นน้ำมันก๊าซธรรมชาติต่างๆนั้นนะเวเนซุเอลาก็เลยกลายเป็นจุดที่มันสำคัญที่ทรัมป์นั้นนะในความจริงทรัมป์ก็อยากได้เวเนซุเอลาอยู่ภายใต้อิทธิพลของตัวเอง เพื่อประเด็นหลักๆก็คือลดความเสี่ยงสำหรับความมั่นคงทางพลังงานของอเมริการวมถึงถ้าเรามองไปไกลกว่านี้มันอาจจะถึงชาติพันธมิตรของอเมริกาถ้าอเมริกาเอาน้ำมันเวเนซุเอลามาไปขายต่อชาติในยุโรปมันก็จะได้ตีหัวได้อีกหลายต่อเลยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับความมั่นคงด้านพลังงานอย่าง